มาได้จ้า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่อบด้วยจ้า มีเนื้อไก่อบใส่ด้วยนะคะ มาทานด้วยกันเด้อค่ะ พี่น้อง สดน้ำร้อนๆด้วยกันจ้า อันนี้ผักมะระด้วยนะคะ ใบโหระพา อันนี้ไก่อบด้วยจ้า ไก่อบก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็แบ่งให้ลูกสาวเขาไปครึ่งตัวค่ะ แล้วเหลือครึ่งตัวก็ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว แต่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมะระมาแล้วนะคะ มะระไก่จ้ะ แต่แม่ก็ต้องใส่เนื้อไก่อบอีกเพิ่มนะคะ มาด้วยจ้า วันนี้มาทานด้วยกันเลยค่ะ ซื้อมาใหม่ๆร้อนๆนะคะ สดน้ำด้วยกันจ้า แต่แม่ยังไม่ได้ทานเลยจ้า ถ่ายก่อน ถ่ายคลิปก่อนนะคะ เวลาเราถ่ายเสียงรถก็มาเนาะ บ้านติดถนนจ้ะ ขออภัยด้วยนะคะ ไปทางโน้นคุณตากำลังอร่อยนะคะ อร่อยไหมตา
เยี่ยม
มาทานด้วยกันครับ
แมวก็หิว
ตาก็เรียกท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีนะ มาทานด้วยกันครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่
เตี๋ยวมะระไก่อบ
มะระไก่ แต่เราเพิ่มไก่อบของเราที่ซื้อมาจาก
ดูครับ อร่อยมาก
โลตัสเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยว น้องแมวก็หิวด้วยจ้ะ สดน้ำร้อนๆ มื้อนี้เด้อพี่น้องทั้งหลาย มากินนำกันเด้อค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็แวะมาเลย สวัสดีจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มาสดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า